เฮ้ยไม่นั่งลงเลย มีบันไดเลื่อนด้วย
บันไดเลื่อน ออโต้
เออเห็นไหมล่ะ
พื้นที่หมู่ 4 บ้านเกาะฮั่งและโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้
พันมีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ในนามของชาวบ้านบ้านเกาะฮั่ง และชาวบ้านตำบลเกาะศรีบอยาทราบถึงความเป็นอยู่ปัญหาความเดือดร้อน และความต้องการของชาวบ้าน เพื่อจะได้นำไปเสนอต่อรัฐจำนวน3เกาะ ซึ่งชาวบ้านสามารถ สร้างบ้านเรือนอยู่อาศัยหมดเจ็ดหมู่บ้านดังนี้ หมู่ที่ 1บ้านโคตอกหมู่ที่ 2บ้านเกาะปู512 คน ชาวบ้านได้ใช้พลังงานทดแทนประเภทโซลาร์เซลล์เมื่อปี
พลังงาน ผู้มีเกียรติพี่น้องประชาชนชาวกระบี่ของท่านทุกคนนะครับก็ได้ดำเนินการช่วยกันผลักดันโครงการที่ ถาวรมากกว่านี้ ดีใจที่ ได้ทำเรื่องนี้ตัวนี้ผมเองโดยส่วนตัว
จะบำรุงรักษากันเองเดิมได้130 150คราวนี้เพิ่มมา ดีขึ้นอีกหน่อยเนี่ยมันจะซึมค่อยๆเก็บ แล้วก็ เอาไอ้แบตเตอรี่รถยนต์ ไอ้ไฮบริด อะไรนะขอโตโยต้าให้มาลองทดลองใช้ นะเพราะว่า มัน ผมถึงบอกไงนะในโลกนี้นะที่มีเรือขนาดใหญ่ที่จะเข้าในร่องน้ำแล้วก็สวยแบบ อ้าวคุณครู เที่ยว จบมานานยัง
ก็ต้องยอมรับเป็นพื้นที่เกาะนะครับ การลำเลียงไฟจาก บนบกก็ยังต้องใช้เวลา นะครับในอนาคตก็มีแผนงานอยู่นะครับแต่สิ่งที่ได้มาทำวันนี้ก็คือต่อยอดนะครับแล้วก็รักษาการดำรงชีวิตของประชาชนนะครับในชุมชนแห่งนี้ซึ่ง มีคุณภาพชีวิตที่ทำด้านการเกษตรนะครับให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับอย่างที่เนี่ย ถ้าสามารถทำเป็น พลังงานสะอาดได้หมดใช้ป่าโกงกางเป็นเครื่องพิสูจน์เป็นป่าโกงกางที่เราไปพิสูจน์ว่าเป็นป่าโกงกางหรือป่าชายเลนที่ใหญ่เป็นอันดับอะไรเท่าไหร่ของโลกก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งเขามีตั้ง 6,000 ไร่ ตรงเนี้ย คนก็จะสนใจเพราะว่าจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยหลายคนนะครับจะสนใจการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมและอยากมีส่วนร่วมในการที่จะ ลดปัญหาเรื่องสภาพภูมิอากาศ